ห้องนอนใหม่แก ฉันยกให้วันเกิด
วันเกิดฉันปีเนี้ย พ่อให้ของขวัญวันเกิดฉันครั้งแรกด้วย ฉันได้ห้องเก่าของพี่สาวเป็นของขวัญวันเกิด ฉันได้เจอกับพี่สาวฉันในห้องนั้นเว้ย
ต้นไม้ เห็นด้วยเหรอ
แล้วมันก็มีแต่ฉันคนเดียว ที่สามารถเห็นและก็สื่อสารกับพี่สาวฉันได้
ทำไมมานั่งตรงนี้อ่ะ หืม
แม่ไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไรอ่ะ
พี่บอกว่าพี่จำไม่ได้ใช่ไหมว่าทำไมตอนนั้นพี่ถึงฆ่าตัวตาย หรือว่ามันอาจจะเกี่ยวกับที่พี่ต้องติดอยู่ที่นี่ งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยพี่ตามหาเอง ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คิดถึงจังเลย ยังดูเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเนาะ
หยุดไหมอะ รู้จักกันเหรอ
อืม
นี่แกคุยกับใครอะ
รักแรกของผมเกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้ครับ
มัมมาเคยเห็นผู้หญิงที่เป็นรักแรกของพี่ทีปะ
พี่เนี่ยแหละเป็นรักแรกของพี่ แล้วที ก็เป็นรักแรกแล้วก็รักสุดท้ายของพี่
สิบเจ็ดปีแล้วนะทานน้ำ
อยู่ๆเรื่องของทานน้ำก็วนเวียนอยู่ในหัวผมตลอดเวลา เหมือนเธอยังอยู่ข้างๆตัวผม
น้องเป็นใครอ่ะ
ผมชื่อต้นไม้ เป็นน้องชายของพี่ทานน้ำ
มึงควรจะคิดถึงทานน้ำทุกลมหายใจมึงควรจะจำว่ามึงทำอะไรลงไป
เรื่องของพี่ทานน้ำมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอแม่ ทำไมต้องทำเหมือนอยากลืมพี่ทานน้ำด้วย
ถ้าเธอยังอยู่จริงๆ เราจะชดใช้ให้เธอเอง
จำฉันได้หรือเปล่า
ที
ที่เราเคยรักกัน และนับจากวันนั้น ในใจของฉันไม่เคยลืมจำฉัน
เรื่องบางอย่างมันผ่านมาแล้วอ่ะ มึงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะเว้ย
พอผมได้เจอต้นไม้ ผมก็รู้สึกว่าต้นไม้คือทานน้ำ
ลุงก็รู้สึกถึงทานน้ำนะ
สิ่งเดียวที่ขอ ขอแค่เธอยังไม่ลืม